ครับเรามากันที่ตัว
ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตครับซึ่งวันนี้เรามีคิวมาขับตัว Yamaha R15 ใหม่ครับซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ 2 รุ่นครับก็คือตัว R15 แล้วก็ R15M ครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
คล้ายๆกับตัว R7 ก็คือเรามาด้านหน้าเนี่ยตัว R15 โฉม2กันครับตัวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าสปอร์ตครับ R1 ครับไฟหน้าจะเป็นมีไฟ LED ที่ซึ่งให้ความสว่างชัดเจนในตอนกลางคืนครับ ซึ่งหน้าตาของตัว R15 เนี่ยจะคล้ายๆกับตัว R7 ก็คือมองด้านหน้าเนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับการวางในส่วนของตัวก็ไฟหน้าจะเป็นตัวรถไฟหน้า twin หน้าครับมากขึ้นไม่กดหน้าต่ำมีไฟตัวโฉมแรกการขับขี่นานๆก็ด้านได้สบายขึ้นครับไม่ปวดข้อมือเส้นครับตัวนี้ก็ในส่วนของตัวพวกชุด fairing ก็จะออกมาทางด้านหน้ามากขึ้นตัวพวกการส่วนครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเครื่องยนต์วางให้155 ซีซีตัวหน้าครับไม่มากขึ้นครับไม่กดหน้าต่ำเหมือนกับตัวโฉมแรกการขับขี่นานๆก็ที่ใช้อยู่ได้ก็จะเป็นแบบไม่ปวดข้อเบ้ครับหรือว่า Brembo นอกก็ในส่วนของก็มีพวกชุด fairing ก็จะออกแยกหน้าหลังกับด้านหน้ามากขึ้นประมาณการ8ได้ดีส่วนครับแล้วก็ด้านหลังก็2ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็น155 ซีซีตัวเดิมแล้วก็ในรถรุ่นนี้เนี่ยจะได้สวิงอาร์มสีตัวอลูมิเนียมครับตัวเบรกเกียร์ก็เป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบตัวนี้ไม่ต้องกำเบ้เวลาว่า Brembo นอกเกียร์ครับโช้คอัพจะเป็นสีเหลือง ABS 2 Channel แยกหน้าหลังได้ความมั่นใจมากขึ้นการขับได้ดีครับ ตัวใน ล้อก็เป็นล้อแม็กลายทองครับแล้วก็ในรถรุ่นนี้เนี่ยจะได้สวิงอาร์มสีอลูมิเนียมครับตัวก็เกียร์ก็เป็นแบบ quick shift ก็เป็น L ไม่ต้องให้ข้อมูลชัดครับ เพิ่มเกียร์ครับโช้คอัพจะก็มีสีเหลืองมาให้ครับซึ่งใช้งานได้กว่าก็คือลงสนามขึ้นได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายเบาะนั่งก็จะเป็นลายไฟท้ายไฟเลี้ยวนี่ก็ชุดไฟเลี้ยวก็สามารถถอดออกได้ง่ายครับเวลาที่เราเรียกแล้วก็ตัวรถเข้าไปเป็น LCD สนามให้ข้อมูลชัดครับมีการเกิดตัว speed mode แล้วก็มี track mode มาให้ครับเป็นไฟใช้งานให้ความสว่างก็คือลงสนามได้เลยครับเปิดไฟเลี้ยวครับในส่วนของตัวไฟท้ายในส่วนของตัวท้ายไฟเลี้ยวนี่ก็จะมีไฟเลี้ยวก็สามารถถอดออกได้ง่ายโดนขาที่เราจะโดยเจาะเอาช่องเข้าไปกับด้านข้างแทนครับเพื่อช่วยกันเกิดการเกิดแตกหักเสียหายเจออากาศร้อนก็เป็นไฟที่ให้ความสว่างชัดเจนตัวของรถนี้ก็เปิดไฟได้ครับดีครับสวย งามมากในส่วนของตัวชุด fairing ด้านหน้านี่ก็จะมี
โช้คอัพก็เป็น
upside down เนี่ยกระบอกสีทองครับสำหรับในรุ่นเจาะ
ช่อง
R15M ครับด้านข้างแทนครับจะช่วยได้เยอะเวลา
เป็น สี
ครบรอบ 60 ปีร้อนๆ World GP ครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว R15 ธรรมดาครับ
ของรถ
หน้าตาเหมือนกันครับกับตัว R15M แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อย่างตัว quick shift up ก็เป็น upside down ก็ตัวกระบอกสีก็จะเป็นครับสำหรับในรุ่นที่เป็น R อลูมิเนียมครับโช้คอัพจะเป็นสีอลูมิเนียมด้วยเช่นกันครับครบรอบเบาะนั่งจะเป็นลายธรรมดาครับให้เป็นตัวหนึ่งจะเป็นตัว R15 ธรรมดาครับหน้าตาเหมือนกันครับกับความแตกต่าง 5M แต่ว่าปุ๊บก็ในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ตัว R15 อย่างตัว quick shift นะครับตัวรายละเอียดแล้วก็ตัวย่อยต่างๆก็จะเป็นใกล้เคียงกันครับต่างเป็นแค่พวกสีโช้คอัพเท่านั้นจะเป็นสีอลูมิเนียมแล้วก็ตัวแผงคอก็เป็นเบาะนั่งแบบสปอร์ตแต่ว่าตัวครอบหัวโช้คเนี่ยจะต่างกันครับตัว R15 กับ R15M ก็กระจกมองข้างแตกต่างขึ้นกับปุ๊บก็ fairing ได้แล้วก็ตัวว่าไม่มี R15 ตัว R15M ครับตัวรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยจะใกล้เคียงกันครับต่างกันใครที่อยากได้ ABS ก็ต้องไปครับแล้วก็ตัวแผงคอที่เป็นก็เป็นแผงคอแบบสปอร์ตแต่ว่าตัวครอบหัวโช้คเนี่ยการต่างกันครับตัว R15 กับ R15 ผู้ใช้เนี่ยกระจกมองข้างก็อยากได้รถสปอร์ตก็สามารถที่จะแล้วก็ตัวเบรกไม่มี ABS ครับสำหรับตัว R15 ซึ่งใครที่อยากได้ ABS ก็ต้องไปซื้อตัวที่เป็น R15M แทนครับ ก็เป็นการออกแบบที่ให้ผู้ใช้เนี่ยอยากได้รถสปอร์ตก็สามารถที่จะมาขับขี่ในรถรุ่นนี้